ไม่ลงค่ะ
เหยียดแล้วเจ็บตรงนี้ใช่ไหม
เจ็บตรงนี้จ้ะ
อ่ะเนี่ยงอไม่สุดเลยเนาะ
เจ้า ไม่สุดค่ะ มันงงอะค่ะนี่ ปกติมันเป็นเอี้ยเนาะ นี่ตึงนี่
แต่ว่ามันสองเรื่องนะปี้นะ ของแม่เนี่ยสองเรื่องคือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอักเสบอันที่หนึ่งเนาะ ข้อมันอักเสบเลย มันอาจจะงอได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้ยที่มันแน่ๆ ที่มันงอกำได้ไม่สุดเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันอักเสบเนาะ เดี๋ยวจะฉีดยาแล้วตัดพังผืดตรงนี้ให้ก่อนนะ แต่ว่านิ้วมันอาจจะงอได้ไปเยอะนะ
เจ้า
แต่อาการปวดจะดีขึ้นนะ แม่มันจะเจ็บจะชานิด
บ่เจ็บแล้วเจ้า
บ่เจ็บแล้วเนาะ
เจ้า
เจ็บบอกเนอะ
เจ้า
ตอนนี้บ่เจ็บเนาะ
เจ้า
หมอบอกอะ ตะกี้ตอนแรกเนี่ยที่มันบ่ลง เพราะว่ามันมีสองเรื่อง แต่ตอนนี้มันลงมาขนาดนี้แล้วนะแต่ว่าที่มันติดนี่คือมันติดจากตรงนี้ตวยเนาะ
เจ้า
ข้อ
อันนี้เนี่ยมัน
แล้วนิ้วนี้เป๋นก่อ
อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
บ่เกี่ยวเนาะ
เจ้า
กำได้เนาะ